ครับ สวัสดีครับ ครับ ทีมงานของบริษัทพรเจริญช่างคิดครับ มื้อนี้ วันที่ 23 เดือนธันวาคม 2563 ครับ ทีมงานของบริษัทพรเจริญช่างคิดครับได้นำฝานหัวหมูขนาด2หัวหมู มามอบให้กับลูกค้าครับ อยู่ที่บ้าน ช้างน้อยตำบลช้างใหญ่ครับ อำเภอม่วง30จังหวัดอุบลราชธานีครับ รถเพิ่นเป็นโต LC0 ครับ คูโบต้า 40 แรง ใส่ขนาด2หัวหมูครับของบริษัทพรเจริญช่างคิดครับ ครับ หน้าแถวนี้มีแต่แปลงใหญ่ๆครับ เพิ่นใส่ ผานพ่วนไถไว้ก่อนแล้วครับ เพิ่นว่าสู้บ่ไหว เบิ่งคลิป ผานไถกบฟางก็คิดเห็นแต่ของพรเจริญช่างคิดเพิ่นว่า เพิ่นเลยได้สั่งครับทางบริษัทครับ ทางทีมงานก็เลยได้นำมาส่งครับ ครับ หน้าค่อนข้างหลายครับ แนมเบิ่งแล้วก็สิเกือบ100 ไร่แล้วครับ อยู่นี่ เพิ่นไถไปแล้วก็สิประมาณ30 กว่าไร่แล้วครับ ที่ไถ เหลืออีกบ่แม่นน้อยๆครับ เพิ่นใช้ฝานพ่วนครับไถเพิ่นว่ามัน บ่ทนถอยว่าซั่น ครับเพิ่นสู่ฟางบ่ไหวเพิ่นก็เลยคิดฮอดของบริษัทเฮาครับ ทางทีมงานก็เลยจัดส่งครับมื้อนี้ อีหลีแล้วมื้อนี้เป็นคิวของพุ่นละครับมหาสารคามครับแต่ว่าก็ลัดคิวให้เพิ่น เพราะว่าเพิ่นย่านดินแข็งเพิ่นว่า ก็เลยได้มาให้เพิ่นก่อนครับ ครับตอนนี้ทีมงาน กำลังปรับ ตั้งฝานครับหลังจากนั้นก็จะแนะนำลูกค้าครับพอประมาณครับ แล้วก็จะให้ลูกค้าขึ้นล่องครับ ลูกค้าท่านใดสนใจครับต้องการฝานหัวหมูครับบ่ว่าจะเป็นรถยี่ห้อใดครับใส่ได้ทุกรุ่นทุกยี่ห้อครับของบริษัทพรเจริญครับ บ่ว่าจะเป็นยันมาคูโบต้าจอห์นเดีย ฟอร์ดครับเขามีให้ใส่ทุกรุ่นครับ ของเฮามีตั้งแต่2หัวหมู3หัวหมูครับ3หัวหมูตัวใหญ่ครับสำหรับรถฟอร์ดครับถ้าเป็นคูโบต้าก็60แรงขึ้นไปครับ ถ้าเป็น MU ก็57แรงครับ ใส่3หัวหมูตัวใหญ่ครับ ครับตอนนี้ทีมงานกำลัง ลองครับ ตั้งฝานครับให้ลูกค้าครับ ครับแนมเบิ่งแล้วมันเป็น เพิ่นใช้ ฝานพ่วนไถครับ เพิ่นบ่ทนถอยเพิ่นว่าเพิ่นเมื่อยหลาย เพิ่นก็เลย หันมาสั่งของบริษัทมาลองเบิ่งเพิ่นว่าซั่น ครับเป็นแนวทางที่ถูกต้องครับเพราะว่าถ้าเฮาใส่ฝานพ่วนนี่มันก็จะเข้า บ่ได้ดีครับ มองห้ามมองนั่นเวลาเฮามาเฮ็ดรอบสองครับจะลำบากแน่ครับ ถ้าเฮาใส่หัวหมูครับมันก็จะเข้าเสมอครับ ลูกค้าท่านใดครับอยู่ใกล้ๆแถวนี้ก็มาสอบถามเพิ่นเบิ่งได้ครับ ลูกค้าอยู่ที่บ้านสร้างน้อยครับ ตำบลช้างใหญ่ อำเภอม่วง30จังหวัดอุบลราชธานี